ข้อเลย นั่นแหละ จี้เข้าไปแล้ว ถ้าซื้อเลื่อยให้คุณพ่อ จะเอาตัวไหนดี มอเตอร์ brushless หรือเปล่า และอยากได้ราคาเบาๆ ผมแนะนำตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามา ให้กับคุณพ่อนะครับ แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาในการจัดการต้นไม้ไผ่ต้นนี้กันเลย
ต้องใช้มิโต้ควันนะแต่วันนี้ลูกชายซื้อเลื่อยมาให้นะก็เลย กำลังจะตัดให้ดูเนี่ยครับ
ที่การตัดที่ง่ายกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยใช้นะครับช่วงบริเวณตรงกลาง ผมเข้าใจว่าอันนั้นคือประสบการณ์ของเลื่อยยนต์ แต่ถ้าเป็นเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยเราต้องเอาบาร์ของตัวเขาเนี่ยที่เป็นมุมพลาสติกเนี่ยเข้าไปชน แล้วก็สตาร์ทแบบนี้เลยนี่นะครับ เพื่อนดู แล้วก็โยกขึ้นลงเอา ไม่ต้องชักครับ โยกแค่ขึ้นลง แล้วความง่ายเนี่ยมันจะแตกต่างมากๆ เห็นปะ ความง่ายจะแตกต่างนะครับถ้าจะใช้ตรงกลางได้แต่ว่าเลื่อยอ่ะที่เป็นเลื่อยไฟฟ้ามันจะกระชากเนี่ยกระชากแล้วเราจะต้องไปเกร็งข้อมือ แล้วเราจะเหมือนกับว่ามันตัดยาก เนี่ย จะเหมือนกับว่ามันตัดยากมาเลยแต่จริงๆแล้วนะครับเนาะมันไม่ได้ติดปัญหานะครับ แค่ว่าเพิ่มประสบการณ์ความเข้าใจตรงนี้ไปนิดเดียวเท่านั้นครับ นี่คือสิ่งที่ผมมอบให้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะไปแนะนำคุณพ่อหรือว่าคุณแม่อยากจะซื้อตัวนี้ให้มอเตอร์ brushless พร้อมใช้แล้ว ตรงนี้นะครับคุณพ่อผมนะครับก็สามารถที่จะตัดไม้เนี่ยได้ง่าย ๆ ที่อยู่ข้างหลังแบบนี้ได้เลยอ่ะแล้วก็คุณพ่อว่าเลื่อยตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ ในการใช้งาน
ดีมากเลยครับ เพราะว่าธรรมดาแล้วผมก็ต้องใช้โต้แล้วเมื่อยแล้วเมื่อยอีก
อ๋อ โอเค เมื่อยแล้วเมื่อยอีกนะในการใช้อีโต้
นะ พอมาใช้ อันนี้โอ้โหแจ๋วเลยแป๊บเดียว
มาใช้เลื่อยไฟฟ้าอย่างนี้แน่นอนครับในยี่ห้อของมาซารุเพื่อนท่านใดสนใจนะครับ
นะ
คุณภาพพร้อมใช้งานการันตีดีๆ ด้วยประกัน 7 เดือน และราคาถูกๆแบบนี้พร้อมกับมอเตอร์ brushless อยู่ในช่องของแจ็คเชี่ยวชาญแล้ว ถ้าใครอยากได้ของที่ใช้งานมอบให้กับคุณพ่อแบบนี้ กดในตะกร้าผมปักพิกัดไว้ให้แล้วในช่องทุกครั้ง